ไหน เขาโง่ ไม่ยัง เขาโง่ว่ะ
ต้องไงยังไง
โอ้ เดี๋ยวล่ะ
เรื่องเชี่ยมลังเหยียดเดี๋ยว
จัดกันนะจัดกันนะสุมไฟว่ะ มันจะออกป้องไหนเอาบัด เบิ่งกันนะ เออ เอา เต็มเปิ้ล
แกก็ต้องไปเขา
โตที่ผาดที่มักง่ายเสมอ
ดูอะไรหรอก หัวบ่ได้ตะลำ ดูอะไรหรอก งูนวลถูกไหม เอ๊ะมันควรออกนี่เลยนี่ ฮะ
นี่เดี๋ยวเครื่องบอกกัน
มันตันบ่ ออกมาทั้งหมด มุ้ยออก พี่ดิออกนี่มันหน่อยๆเห็นบ่ดิ
มาใส่มาตำ เบิ่งอ่ะอยู่ในโดนอยู่บ่ เปลี่ยนหลังผ้าเห็ด
ถ้าเจ้าปิดหูไว้เจ้าฟอกกลับมาแล้วเจ้าบ่ได้แก้เดี๋ยวมันก็ออกเจ้ากลับมามันอยู่ทำไม เออน้องมาอยู่ทำไม อยู่ทางไหนควรออก
ไม่ได้บอกโอ้แต่อยู่เทิงนี่
ว่ามันไกลมาสิหรอบอก ว่ามันไกลมาสิ
ออกดิ
เขาพูดนั่นแท้สิ
นั่นแต่ว่ากูหูอันนั้นใครมันหูตันวะตัวนั้นเห็นบ่เห็นบ่ ตัวนั้นมันหูตันมันเข่าตันหางแรกๆอยู่โอ้ยมันไหลเลย โอ้ยแม่งเลย ที่แรกไป
โอ้
โอ้เนี่ยออกแป๊วเลยดิออกแป๊วดิ
อีหยังด้วยนี่
เว้ยออกแป๊วดิออกแป๊วดิพูดออกแป๊วนี่
เออมันออกว่ะ
นี่นี่ออกมาเลยนี่นี่ นี่
เออปล่อยมันปล่อยมันมันแล่นออกมา
โอ้ยออกกลางเกิดนี่ว่า
โอ้คักนี่แหละ
โอ้ยนี่กายหูนี่ละลำ
ว่าหามกู
เดี๋ยวมันปาดออกมาโหลด ก็ยังมัน โอ้แห้งมันไหลดีตัวหันนี่
แห้งเลยตัวมันโคตรพ่อโคตรปูมตัวนั้น
หนูแม่
ปูมตัวหญ้ามันตัวนั้น
ป๊าดแห้งแม่ อีกเถอะอีกเนี่ย เมื่อระบบควร
จกเข้าไปกระน้ำบ่อยู่หันบ่
ว้ายอย่าไปจอกเด้
ตัวนั้น เดี๋ยวอยู่หันแล่นเข้าหัวหันหากินว่ะ
ใช่
อยู่หันเลย ตัดหางดิวิ่งอยู่ ดึงหางตัวได้ตัวเนาะ
ได้ว่าบัด
แต่ว่าปิดหูไว้เจ้าเสียงไม่หูเรื่องเขาแล้ว
เอานี่ซะ
เฮ้ย รถไถนั่นนี่
ว่าผมสั้นกว่า
เอา
ตามรถดิ
อะไรเนี่ยตาม
เอาไปปั้นแล้วไหม ขอเอารถเอาลองมาตุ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 ตื่นก็ออกนั่นแหละเอาอีหลี
มันวิ่นรถดิ
หัวบ่ง่ายเด้อเจ้า
มันต้องเฮ็ดบังมาไว้จักอันยินบ่ติดรถมานำ
ไม่ได้เป้าดิ
บังไอ้จอหูปากมันเนี่ยน้ำมัน ผมซ้ำนี่
โอ้ได้ของหัวสอง
บาดเอาบังไม้ไผ่มาใส่บาดนี่
เป้า
บาด ยามมันเขาก็เอาถ่านใส่เอาเฟียงใส่บาดนั้นเป่าเอาเลยบาดนี่
โอ้
อ่านฟัง
แล้วล่ะข้างส่ง มันสลบแล้วบ่ สลบแล้วป่ะนี่
เฮ้ยแล้วใส่ ไล่คุบหมูบ้านไป
โอ้ผุดเครียด
โอ้แล้วไม่ไหนผมเราไม่ทัน
พูดแม่บนถ่ายอยู่ทางผุดมันผุดมาออกว่าที่นี่
ว่าสิได้ติ๊กต็อกเนี่ยบ่ได้ต้อย
<laughs> จะคุบหนู
กำ ลังสิว่าสิให้แล่นมาแล้ว
กล้าคุบหนู
โอ้มันออกคุณ นี่มันแม่มันออก
ปิดไว้เถอะแม่ให้มันเข้าหูใหม่ มาที่เดินเร็ว มาเท่าไหร่
ผู้เป่าด้วยนี่ชีวิตมันส่ง
บอกไปก่อนนี่
ผู้
มันต้อง
ใดเกี่ยวให้อันนั้น รถจอด ยาสูบสะไส้อยู่
เด็ก
ซ่องหนึ่ง
แยกบ่ได้
โอ้ยหมากัด
สะเต็มเดือนอยู่
หมากัด
บ่มากันแหละ เฮียหรือแม่นจังได๋กูคงบ่
นี่เด็กซุ้มนี่
ไหนมันเกี่ยวอยู่
ขี่รถมาจอดอยู่ข้างรถประตูพอดีเลย
อยู่ข้างรถนั่นแม่
มันก็เลยเกี่ยว
เอา บ่ได้เกี่ยว บ่ได้เกี่ยวแต่ว่ายาสูบมันอยู่หัน ยาสูบมันเหี่ยอยู่หัน
หมา
บ่แม่นเด้
อันอยู่ใส่ซองสีขาวบ่
นี่เด้นี่
ข้อสีขาว
นั่นละหมาคาบบ้านตะ
มัน
มาข้ามมา
เถียงหุ่น
คือขาวมันไก่เถอะ
พูดข้ามมาจะเถียง
คาบแต่หุ่นไล่
ที่
เก็บไว้บ่ล่ะ
คุบเอา
ใส่รถไปแล้ว
บ่ขาด
โอ้ยนี่เด้
เดี๋ยวหน่อยอยู่รถไถนี่
มันไม่
แดงนั่นเด้ เอามาตำตึงๆ บ่ตำแล้วงัดขึ้นจังไว้ นี่ไม่เสียเด้
เดี๋ยวว่าอีกเดี๋ยวไม่อีกก็เอาเสียบมาไปโอ้ยไปใช้ดอกใกล้ๆนี่
มันไปเกิดนะ
โอ้ที่ไหนแดง
ตัวที่หลุดมันตัวที่ใหญ่ก็คือตัวที่หลุด
โอ้ยหันบ่ใหญ่บ่โตได้ย่าน
เฮ
ว่ามันสุดยอดเลยตัวนั้น
้ย
บริษัทตัวนี้ยังเม็ด
เวลายังไปใส่หนูจังซี่
มันเข้าดีบ่ได้เลย ล้าเขาคนเลยโอ้แลมตะไก่นอนบ่ทันเหยียบมันอยู่บ่อยู่ เหยียบผมบ่ถือ
โอ้ยมันบ่ออก
ยาก
ตะกี้กูมอไซค์ทั้งเอาออกเบิดเลย11โต มอไซค์แกมากู มันพุ่งลงเลย
เอารถไถมาตับไป
เอาก็แม่นตัวป้านให้เรา ไปเอารถไถมา วิญญาณมันยังอยู่นี่
จุซื้อ
หมูคันแท้หัวพร้อม เห็นหมูหลายก็เลยเอา
แม่ได้รีดิ เหนียว ทีนี้ก็เหนียวแท้ ดินเบมดินเบม เอาอีกเหรอ เอาลงอีก ไม่ใส่ล่ะ <laughs> นั่งเลยวะ ไม่ใส่ล่ะยิ้มป้องไหนล่ะ มาตรฐาน ไปฟ้องในระบาดดิ
เอาไป
โอ้ดิ
ไปหันกับไปหันหนาน่ะ
ว้าพี่พูดมาพี่พูดมา
นี่ ออกมาบ่ออกมานำมันอีก นี่หูนึงมานี่ มันมีหูนึงก่อนมานี่ มีหูอยู่บ่
ลอยออกหรอบ่
นี่มันลอยออกมาหูพี่ก็บ่จัก
เฮ้ยหูไหนไปไหน
นี่หูนึงมานี่นี่
นี่ของตีนนี่
ควนน่ะ
ควน มันออกมานี่
บัวบุทางเจ้า ไม่อยู่กันนะ
ฟ้องไหน
นี่ซื้อสะอาดอยู่
ลงทุนอีหลี เห็นปะ
มันมีอีกมันมีอีก
สองตัวสิ
นั่นนั่นนั่นตัวนึงนั่นนั่นตัวนึงนั่นนั่นนี่ไหมค่อยๆค่อยๆตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
ไงอยู่วะ
ขามันห่วย
โอ้ยสำคัญ โอ้พี่บักไง
นี่ตัวลูกยังอีกเนี่ยนี่
เหลืออีกอยู่บ่
ยังตัวยังอีก
นี่ลูกนี่ต้อง
เดี๋ยวถ่ายอีกถ่ายอีกบ่
ต้องมาเห็นโตหนูอยู่อย่างนี้
ปูหมูเถียงหน้าคนเดียว
มันต้องมีอีก
ตำรวจแหละ
แต่ว่ามันตายนั่นน่ะมันตายหรอ ได้อยู่น่ะ
ว้ายท่าน
มันตายเลยน่ะ
เอาไปใช้ของไปใช้ของ
มันอยู่ข้างหลัง
จงไว้รถนะเฮ้ย
ยงไว้มันปวดแท้ๆปีหน้านี้
ฮะ
พูดหน่อย
อะไร
หน่อยน้ำไหนซ้ำกันดีกว่า
เออสำคัญเลย
เอารถอะไรมันวิ่งไป
ถ่ายอีกบ่ งัดขึ้นอีกอยู่บ่ มาฐาน มาฐาน
โย่ไปไหม พี่เสคือว่าเห็นอยู่
ไปแล้วผมเรื่อยๆ
เห็นอยู่โย่อีก
รถเลยนะเฮ้ย
โย่อีกนี่
เอาไปเอียงว่ะมันจะเหยียบ
นี่ดิหูมันตัวนั้น
เจ้าตัวลูกสองตัว
นี่ดิ
นั่นเด้หู โป่งบ่
ตามอีกตามอีก
ทำมันตัวนั้นทำมันตัวนั้น
ตามอีก
ทำมันตัวนั้น
ตามอีก
หมดแล้ว
บ่วัดบอมสิฮอดพุ่นแล้ว บ่วัดทำออกรถหันพุ่น
โอเคเครื่องนึงนี่วะ ไปสวนได้บ่ ขึ้นไปเลย หมดแล้ว
ไป
หมดแล้วบ่
ไปพอแล้ว
มาทาน
อันนี้ที่ทางไปเอาไว้ของเขา
ได้เลย
เอาไว้ของเขา
เออ
จัดการแหงพร้อมสิแหง
ยอด